สวัสดีค่ะ ดิฉันขอบอกเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะคะ ให้ทราบว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร บางคนบอกว่าเกิดมาใช้กรรม บางคนบอกว่าเกิดมาสร้างบุญ บางคนบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย มาลืมตาขึ้นมาแล้วก็เกิดมา แต่ชีวิตนี้สำคัญ ชีวิตนี้ยิ่งใหญ่ ชีวิตนี้สำคัญ แม้คนรวยหรือคนจน ทุกคนก็มีความสำคัญ เพราะว่าเราเกิดมาบนโลกมนุษย์หนึ่งชีวิต เกิดหนึ่งครั้ง เวลาตาย ตายก็หนึ่งครั้ง ชีวิตนี้จึงมีสิ่งสำคัญอยู่หนึ่งครั้งในชีวิต ก็คือการเกิดหนึ่งครั้ง แล้วก็การตายหนึ่งครั้ง แต่กว่าที่เราจะตาย เราก็ต้องประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงครอบครัว การประกอบอาชีพที่สุจริต การประกอบอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองโดยไม่เบียดเบียนคนอื่น อย่างเช่นศาสดาทั้งห้าได้บัญญัติศีลห้าขึ้นมา ให้เราประกอบอาชีพสัมมาที่สุจริต ช่วยเหลือสังคม ใช้แรงกายเป็นทาน ทรัพย์เป็นทาน วิทยาธรรมเป็นทาน สามทานนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องบำเพ็ญ ผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญ จะรู้จักรักษาศีลห้า กาย วาจา ใจ จะไม่คิดเหลวไหลไปในทางที่เพ้อเจ้อเลวร้าย จะเข้าวัดฟังธรรม เมื่อฟังธรรมะเสร็จแล้ว ก็จะนำมาปฏิบัติในครอบครัว ปฏิบัติในสังคม ช่วยเหลือประเทศ ช่วยเหลือโลก แล้วผู้ใหญ่ก็ได้ประสบการณ์ ที่พ่อแม่ได้เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะได้ประสบการณ์ที่พ่อแม่อบรมเลี้ยงดู เด็ก ส่วนเด็กก็ยังไร้เดียงสา เพราะว่าเขาผ่านโลก ผ่านร้อน ผ่านหนาวมาน้อย หรือว่าผู้ใหญ่ที่เลวร้าย ผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักบุญคุณโทษ เป็นเขาเพราะเขาไม่ได้บำเพ็ญ เขาไม่ได้บำเพ็ญรักษาศีลห้า ทำตัวเหลวไหล เหลวแหลก บุคคลประเภทนี้ เมื่อเกิดมา ก็ไร้สาระ ไร้ประโยชน์ เป็นที่พึ่งให้ตัวเองไม่ได้ เป็นที่พึ่งให้คนอื่นไม่ได้ เมื่อคนที่บำเพ็ญ กับคนที่ไม่บำเพ็ญ มีอยู่สองประเภท เราอย่าบอกว่า คนใดเป็นคนดี คนใดเป็นคนชั่ว เรามาคำนึงถึงการปฏิบัติบำเพ็ญ กายสังขารดีกว่า บำเพ็ญ ก็คือ เรารู้ว่าโลกนี้ ล้วนเป็น ทะเลทุกข์ เปรียบเหมือนทะเลทุกข์ คือเรามีความสุขอยู่ได้ไม่นาน แล้วเราก็ต้องประสบกับความทุกข์ นี่คือเป็นความอนิจจังของโลกใบนี้ ว่า ทุกคนจะต้องประสบพบเจอ แม้ว่าพ่อแม่จะอบรมเลี้ยงลูก ด้วยการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี แต่สุดท้าย ลูก ก็ต้องเติบโตขึ้นและพึ่งพาตัวเอง เพื่อให้อยู่รอดบนโลกใบนี้ แล้วเขา จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ครอบครัวยังไง เขาเด็กๆพวกนั้น จะได้รับการอบรมคุณธรรม บ้างหรือเปล่า แล้วเขาจะรู้จักโตขึ้น เขาจะรู้จักบาปบุญคุณโทษหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะเป็นเรื่องของเด็กที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เขาจะต้องรักษาชีวิตของตัวเขาเอง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่บ้าน ไปโรงเรียน การเดินทาง ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเอง หากเกิดอันตรายขึ้นมา ก็ เราต้องดูแลตัวเอง ไม่มีใครสามารถมาดูแล เราได้ เราต้องรู้จักฉลาด เอาตัวรอด ในสังคม เรื่องระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก คนแก่ บนโลกนี้มีเรื่องทั้งสุขและก็ทุกข์ ทั้งความสบายและก็ความลำบาก ขนาดว่ายังไม่เกิดภัยพิบัติ ยังพาตัวไม่รอด แล้วถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมา จะพาตัวรอดกันได้ยังไง เราก็ต้องพึ่งสังคม พึ่งพระมหากษัตริย์ ดังนั้นพระมหากษัตริย์ ก็เพื่อดำรงไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชนภายในประเทศ เราโชคดีมากแค่ไหนที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยที่บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข และมีพระมหากษัตริย์ที่ดี ทหาร ข้าราชการ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปกป้องคุ้มครอง ให้บ้านเรือน ได้อยู่ดีกินดีมีความสุข ได้ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นี่คือการบำเพ็ญ เราต้องรู้จักการบำเพ็ญ ถ้าเราไม่รู้จักการบำเพ็ญ เรา ตายแล้วเราจะไปไหน เราจะตกนรกหรือว่าขึ้นสวรรค์บนฟ้า บนฟ้านั้นสูง บน นรกนั้นต่ำ เราจะมีโอกาสเลือกไปสองทางในระหว่างที่ เราอยู่บนโลกมนุษย์กลมๆใบนี้ เรามีสองทางให้เลือก การที่เราเป็นคนดีและคนชั่ว เราเป็นคนเลือกเอง แล้วลงนรก หรือว่าขึ้นสวรรค์ เราก็เป็นคนที่เลือกเอง เลือกที่จะเดินทางไปในที่มืด นรก เลือกไปเดินทางที่สว่าง ก็คือบนฟ้า ฟ้าเบื้องบนสร้างบุญสร้างกุศล เราขอให้เราทำความเข้าใจว่า แม้แต่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนเรา แต่ว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติ ตัวเอง ก็ไม่มีใครสามารถที่จะดึงเราออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดได้ เราต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติอีกต่อไปข้างหน้าเป็นหมื่นหมื่นปี โลกนี้ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เรามัวแต่หาความสุขสบาย แบบนี้ เป็นสิ่งที่เป็นการเรียกว่า หลง ในสิ่งมายาต่างๆโลกใบนี้เป็นแค่เพียงสิ่งมายา หลอกลวง ให้เราหลงไหลอยู่กับโลกใบนี้ มีทั้งทุกข์มีทั้งสุข มีทั้งครอบครัวรักครอบครัวรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง เราต้องหันมาบำเพ็ญ ตายแล้วก็ตายคนเดียว แล้วก็ถ้าเราทำความดี สิ่ง บุญก็จะคุ้มครองรักษาเราถ้าเราทำความชั่ว ความชั่วก็มีแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา ดังนั้น ทุกคนจะต้องรู้จักประเมินความสามารถของตัวเอง ต้องรู้จักตัวเอง ว่า เรา เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อที่จะตกนรก พาเพื่อนตกนรก หรือว่า จะพาตัวเองขึ้นสวรรค์ หรือว่าจะพาเพื่อนขึ้นสวรรค์ มันก็ อยู่ ที่ ความคิดสมองของเรา ปัญญาของเรา เราอยากให้เพื่อนทุกข์ทรมาน จากการตกนรก ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน คนที่เบียดเบียนผู้อื่น อยากให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ตกนรกหมกไหม้ ก็เป็นเรื่องของเขา ส่วนคนที่ใจบุญ อยากช่วยเหลือผู้อื่นพ้นทุกข์ ได้ขึ้นสวรรค์ ได้อยู่สุขสบาย ไม่ต้องทุกข์ร้อน ไม่ต้อง พ้นจากความทุกข์ทรมาน ขึ้นสวรรค์ อันนี้ ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล มีบุคคลคนชั่ว คนชั่วชอบสร้างความเดือดร้อน ให้กับผู้อื่น และ ช่วยถีบส่ง ลงนรก ฆ่าคน ฆ่าสัตว์ แต่ถ้า เป็นคนจิตใจที่มีเมตตา เขาจะ ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือผู้อื่น ให้พ้นจากความทุกข์ จะนำพาเขาไปสู่ พ้นจากอันตรายไปสู่สวรรค์ นี่คือบุคคลที่ดี เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็เป็นบุญหนักหนาแล้ว แต่ถ้าเราเกิดสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนอื่น แบบนี้เรียกว่า เป็นคนชั่ว เป็นคนที่ จะนำพาเรา นำพาผู้คน ตกนรก ได้รับความเดือดร้อนในนรก ขอให้เราพึงสังวรด้วย ว่าในสังคมเรามีคนหลายประเภท ให้เรา รู้จักตระหนัก และคิด ว่า เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง หรือเรื่องปลอม เรื่องจริง ก็คือ การเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องจริง นรกสวรรค์ก็เป็นเรื่องจริง ความดีความชั่วก็เป็นเรื่องจริง ขอให้ทุกคน สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคน ใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ เพื่อว่า เรา ต้องการที่จะ อยู่รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆ ขอให้เราตระหนักไว้ให้ดี สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณ ทุกคน ที่หันมาสนใจรักษาตัวเอง รักษาผู้อื่น ให้อยู่รอดปลอดภัย ดิฉันขอขอบคุณ ทุกคนที่ไม่ลุ่มหลงในโลกใบนี้ และเป็นบุคคล ที่ประเสริฐ บุคคลที่ประเสริฐก็คือบุคคลที่มีคุณธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ขึ้นสวรรค์ และเป็นผู้คนที่ไม่ชักนำให้คนอื่นตกนรก กายวาจาใจเราพึงสังวร ทรัพย์เป็นทาน วิทยาธรรมเป็นทาน แรงกายเป็นทาน ถ้าเราทำได้ก็ขอให้ทำ ขอบคุณค่ะ